ครบจบไม่ต้องไปดูที่อื่นอีก ไม่ว่าคุณจะใช้ Mac iPad หรือ Windows ก็สามารถเชื่อมต่อ Melgeek O2 ได้หมดแค่ดูคลิปนี้ วันนี้ Keypro จะสอนเชื่อมต่อแบบละเอียด ตั้งแต่ USB-C 2.4 ยันบลูทูธ เริ่มต้นที่โหมดเสียบสายนี่ง่ายสุด แค่เสียบสาย USB-C เข้าช่องด้านหลังคีย์บอร์ดก็ใช้งานได้ทันที โหมดนี้คือ Wireless ใช้ความถี่ 2.4 เฮิรตซ์สำหรับคนที่อยากได้ไร้สายที่นิ่งกว่าบลูทูธ เลื่อนสวิตช์ด้านบนคีย์บอร์ดไปที่ด้านขวาตำแหน่ง 2.4G ก่อนเลย แล้วหยิบ dongle ออกจากในกล่อง เสียบเข้าช่อง USB A รอไม่เกิน 3 วินาทีคีย์บอร์ดก็จะเชื่อมต่อเองอัตโนมัติ หากอยากเข้าสู่โหมดบลูทูธให้เลื่อน toggle ด้านบนเลื่อนไปทางด้านซ้าย จากนั้นให้กด FN ค้างไว้แล้วกดเลข1ถึง8คีย์บอร์ดจะเข้าสู่โหมดจับคู่ทันที จากนั้นไปที่มือถือหรือ Mac แล้วเลือกชื่อ Melgeek O2 เพื่อเชื่อมต่อได้เลย ถ้าเชื่อมไว้หลายเครื่องแล้วก็แค่กด FN บวกเลขช่องที่เคยกดไว้ คีย์บอร์ดจะสลับอัตโนมัติเลย ไม่ต้อง pair ใหม่ O2 ตัวนี้รองรับทั้ง Mac OS และ Windows ถ้าใช้ Mac ก็กด FN บวก S เพื่อเข้าสู่โหมด Mac OS หรือ FN บวก A ถ้าใช้กับ Windows แค่นี้ก็พร้อมใช้งาน Melgeek O2 ได้ทุกโหมดเลย ทั้ง Mac Windows iPad หรือ iPhone ใครยังไม่เคยลองต้องมาสัมผัสของจริงดู แล้วจะเข้าใจว่าทำไมถึงเรียกว่า Born for Mac and More ตอนนี้มีวางจำหน่ายพร้อมเลเซอร์ภาษาไทยฟรีแล้วที่ Keypro มีจำนวนจำกัดรีบมาช็อปนะคะ